มึงถึงร้อง
อืม
ยายสาย
ด่ามึงเราแท้ๆ
อ่า
ถามว่า
ว่ะ
อ๋อผู้ช่อถาม
เออผู้ชอถามไอ้ไอ้แช่มึงเป็นไรมึงถึงร้อง
ช่อง
ลูกฉันเอาเมียเอ่อเมียฉันเอาลูกฉันหนีว่ะอ่า
อ่า
นั่นดิ
ร้องด่า
เรา
ลงดิ
โอ
ร้อง
ลง
้เสียฟอร์มด้วย
แต่ว่ากูกูน่ะมัน
นี่ อันนี้ก็ลองไปบ้านไม่ใหญ่เรียนจิตใจก็ว่านั่นดีแกอยากเล่นไม่กลับบ้านเขาโมโหเขาก็หนีแกเดียวอ่ะ
เออ เออ เออ
อืม
แต่ว่ากูน่ะไม่ห่วงเมีย
เออ
เอ๊
กูห่วงลูกกู
แหม
แหมไม่ใช่ดอกอันนั้นน่ะเรื่องเปลี่ยนแล้วเรื่องเปลี่ยนแล้วเขาไม่มีดอกมาห่วงลูกน่ะไม่มี
ห่วงลูกอีก
คราวนี้หมอ
อย่าเลย
ให้กลับใจใหม่ให้กลับใจใหม่
คราวนี้หมอก็มาอ๋อมา
เอามาแล้วแกทำไง
มาแค่ไม่ใหญ่สายดอก
มาก็ทำไง
แล้วกูอุ้มลูกกูดิ
อืม
อ่า
อ่าขึ้นมาเลย
ลูก
เออ
เออ
ไม่ใช่เขาไม่ถามตอนถามตอนกลางคืน
อืม
หมอไม่
ว่ากอดลูกหรือกอดเมีย
กูสอนลูกกูดิ
สอนลูก
ใช่ไหมไม่ใช่ดอก
อ้ายให้กูตายเลยโอ้ใส่หน้าเถอะ
แกไม่กอดเมีย
อืมเดี๋ยวหมอ
กอดเมียทีหลังกอดลูกก่อน
สาบานสาบาน
ใช่ไหมพ่อ
ก่อนลูกก่อนเลย
อ่ากอดลูก
อ่ากลาง
เรา
ก่อน
คืนกอดเมีย
ยังหัน เรายังหันไปอีกทีหนึ่ง
เออ
อ่า
แล้ว
ลูกกันเป็นข้ออ้างอันนั้นน่ะ
มา
ไม
ทำไมต้องทำนำลูกฉันหนีกูก็บอกงี้
่ ไม่เออ
อ่า
เออ
ทำไม
คันนี้คันนี้เลิกไหมล่ะ
เฮ้ย
นะ
ทำไมทำไมทันได้ไง
คราวนี้ก็
หยุดไหมล่ะคันนี้หยุดไหม
ทำไมถึงทำกับฉันได้
คราวนี้เราก็สบายใจแล้วว่า
เออ
ไม่ใช่เขากลับมาแล้วหยุดเผาลงไหม
อะไรนะ
เขาหยุดแล้วเผาลงไหมเขากลับมาแล้วเผาไหม
เรายานะ
ใช่
ไม่มี
ไม่มี
เหมือนเดิม
เบอร์เหมือนเดิม
อืม
กินทุกวันนี้
เออ
อืม
ไม่ไม่หยุดไม่เบาเลย
แต่ว่า คือว่าชีวิตเราผ่านมามากนะ
ไม่ใช่แล้วแล้วเขาเขาไม่พาลูกหนีอีกนี่
ไม่เลย
อ่า
อ่า
ไอ้หน้าก็มันก็ใหญ่เลย
นี่ทุกคนตอนนั้น
อืม
แล้วแล้วไอ้หนังเนี่ยรุ่นนี้หนังหมาเด้
ไอ้นางโอ้สารพัดเลยนายนายแต่งได้สามารถพยักอรุณ
น่ะ
ไม่ใช
หมด
โอ้ย่โอ้ยมัน
พูดถึงตอนน้อยๆน่ะ
มันมันคนละโซนเลย
พอไอ้หนังได้หนังแล้วมีเกเรมาเรื่อยๆไหม
ก็อยู่เป็นปกติ
อ๋อ
เออ
อืม